สวัสดีครับทุกคน Shiroyasha Zerim ครับ จากเพจและช่อง Facebook จากเพจอยู่จากช่อง YouTube และเพจ Facebook ชื่อเซริม Channel จ้า ก็ เซริมว่ามันถึงเวลาแล้ว เพราะว่าตอนนี้ เซริมจะมาแนะนำเกมที่เซริมเล่นทุกวันไม่พักเลย ก็อยู่กับมันมาตลอดตั้งแต่เกมเปิดวันแรกจนวันนี้ นั่นก็คือเกม Eversoul นะครับเกม Eversoul เนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมา บอกกันคร่าวๆ แนะนำเบื้องต้นกันก่อน หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกย่อยออกมาอีกทีว่า แนะนำตัวละครหรืออะไรยังไง เดี๋ยวจะตามมาอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ขอเป็นคลิปเบื้องต้นไปก่อนละกันอ่ะเดี๋ยวหลายๆ คนอาจจะงงว่าเอ้ยพี่ละเกม Eversoul มันมีความสนุกยังไง เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่า จริงๆแล้วตัวเกมนี้ เป็นเกมแนวแอคชั่น แบบต้องคิดวางแผนหน่อย ต่อสู้ตะลุยด่านไปเรื่อยๆ วางตัวละครกาชาเนาะแล้วก็เหมือน idle นิดนึงเป็น AFK ได้ เกมนี้มันก็เลยเป็นเกมที่เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่น แต่ก็สามารถ ถ้าขยันเล่นก็ ไปต่อได้เรื่อยๆนะครับโอเคเนาะก็เดี๋ยวเข้าไปดูระบบเบื้องต้นของเกมนี้กันดีกว่า
에버소울.
โอเคพอเราเข้ามามันก็จะเจอหน้าอีเวนต์ต่างๆเนาะก็จะบอกว่าช่วงนี้มีอีเวนต์อะไรยังไงให้เล่นนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือหน้าล็อบบี
안 녕, 어서 와.
้นั่นเองเนาะเซริมก็เล่นมาจนเลเวล 91 แล้ว แต่มันอยู่มุมซ้ายบนอะนะ โดนชื่อบังอยู่ไม่เป็นไรอ่ะ
남들에게는 말하 기 쑥 스러운 취미 가 있 는데.
ก็เกมนี้ จริงๆมันก็คือเกมกาชาที่เปิดหาตัวละครออกมาแล้วก็ฟอร์มทีม
괜 찮다 면 내 초상화 모델 이 되어 줄래?
เอาตัวละครไปลุยในแต่ละด่านนะครับส่วนใหญ่อีเวนต์หลักๆ เราก็จะอยู่ที่การผจญภัยด่านเนาะคอนเทนต์หลักๆก็คือเราจะต้องทำการเลือกตัวละคร เลือกตัวละครมาจากทั้งหมดที่เรามีอะนะแล้วก็ลงทีมไป ลงไปลงไปเรื่อยๆโดยสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือคำนึงเรื่องของเผ่า ซึ่งในเกมนี้มันจะมีเผ่าอยู่ด้วยกันทั้งหมด6เผ่า ซึ่ง มันจะมีเผ่าใหญ่อยู่4แต่ว่าเผ่าย่อยอีก2ก็คือเผ่าเทวดากับซาตาน ซึ่งเซริมไม่มีตัวละครเหล่านี้เลย ก็คือจบข่าว <laughs> ไม่มีตัวละครเทวดากับซาตานณตอนนี้นะอ่ะตัวนั้นก็จะมีเผ่ามนุษย์ เผ่าบีช เผ่า fairy และก็เผ่า undead นะครับพวกเผ่าอย่างนี้เราก็จะต้องทำการเลือกตัวละครลงไป ซึ่ง การเลือกเผ่าส่งผลกับทีมก็คือ เผ่า beast ก็จะแพ้ทางเผ่าหนึ่งเผ่า undead ก็จะแพ้ทางเผ่าหนึ่งอะไรแบบนี้เดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ดูว่ามันแพ้ทางทางไหนกันเนาะแล้วก็การลงตัวละครก็จะส่งผลกับค่า soul buff Soul buff soul ก็คือเหล่าตัวละครต่างๆเขาจะเรียกว่า soul เนาะอ่ะก็จะมีบอกว่าอันนี้ ถ้าลง soul เหมือนกัน3ตัวก็จะได้ความสามารถนี้มา อันนี้ก็คือเป็นค่าความสามารถต่างๆ จากฝั่งซ้ายเนาะส่วนฝั่งขวาก็คือแค่ demon มันจะมีอยู่เผ่าหนึ่งเลยที่เป็น demon ตัวเดียวเท่านั้น ถ้าคุณลงไปได้คุณก็จะได้ Attack บวก15 แต่ตอนเนี้ย demon ทั้งเกมอ่ะมันมีอยู่แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้นมันลงแบบ demon 5ตัวไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็คือจบไป เนาะส่วนเผ่า fairy จะมีความสามารถก็คือถ้าเผลอเราไปลงคู่กับเผ่าไหนก็ตามที่มีจำนวนเยอะที่สุด fairy จะกลายร่างเป็นเผ่านั้นได้ นะครับ อันนี้ก็คือระบบการเล่นๆแล้วเราก็จะแบบ ไปกดสตาร์ทปุ๊บมันก็จะเข้าสู่หน้าด่านการต่อสู้ เนาะ เราก็จะมีวิธีการแบบอ่ะเรากด skill เองสมมุติ skill อ่ะเกมเนี้ย skill อ่ะที่ด้านล่างอ่ะมันจะมีอยู่ด้วยกัน2แบบก็คือไอ้ skill ที่เป็นรูปหกเหลี่ยมหมายความว่าเป็น main skill นะครับไอ้ไม่ใช่
일 격 준비.
เนี่ย skill ถ้ากดรูปตัวละครจะเป็น main skill
날아오를 준비 됐지?
จะกดรูปตัวละครจะเป็น main skill
호기 심은
ตัวละครเหล่านั้นก็จะออกท่าออกทางถ้าไม่ตรงถ้าไม่ตายอะไรไปก่อนเนาะ
대가 목표 조준 대상을 제거합 니다. 호흡 시작 합니다.
ส่วนไอ้หกเหลี่ยมอันเนี้ยคือท่าไม่ตายของตัวละครเลย
별님이 인도해 몸 살 하 고 는 괜찮아.
โดยเราจะต้องดูแถบ ultimate ครับ
끝날 테니.
ด้านมุมล่างเนี่ยด้านล่างสุดเนี่ยมันจะมีแถบ ultimate อยู่ ถ้า ultimate ขึ้น 100% เมื่อไหร่เราจะถึงสามารถกด
제 실책으로.
skill ของตัวละครเหล่านั้นได้ซึ่งตอนนี้เซริมเล่นด่านยากอยู่แล้ว แบบ มันไต่ขึ้นมาด่านยากๆแล้ว มันก็เลยแพ้บ่อยมาก แต่ชินแล้ว เราสามารถ ทำให้ตัวละครเราเก่งได้อันนี้ก็คือระบบเบื้องต้นของเกมเนาะ ตอนนี้ก็สู้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวค่อยไป up level ตัวละครจัดทีมแล้วก็บิวของลงมาใหม่
구원 자 님, 한참 기다렸 어 요.
เราก็จะมาดูกันว่า soul อ่ะเนาะอย่างที่บอกไปเราก็จะแยกเลยว่ามีเผ่ามนุษย์ เผ่า beast เผ่า fairy แล้วก็เผ่า undead เนาะส่วนอีก2เผ่าเซริมไม่มี โดย soul แต่ละตัวก็จะมีความสามารถอย่างแบบมีความสามารถ เยอะมากนะเอาจริงๆ
메 피스토
soul แต่ละตัวจะมีความสามารถเยอะมาก อันนี้เราจะให้ดู soul หลักของเซริมก็คือเมฟิสโตเนาะก็คือจะมี skill main ก็คือเป็น skill ที่แบบกดใช้นะครับ แล้วก็ skill sup อีก3 skill แล้วก็สุดท้ายก็เป็น skill ultimate อันนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยเจาะ ลึกเรื่อง soul กันอีกทีหนึ่ง อันนี้เราก็จะให้ดู content เบื้องต้นของเกมนี้ก่อนเนาะนะครับ แต่ว่าเกมนี้อย่างที่บอกก็คืออ่ะแล้วถ้าเผื่อเมื่อกี้สู้ยังไงมาสู้ไม่ก็ชนะ มันก็เลยจะมีระบบ ตรงนี้ครับ Arc ครับ ใน Arc เราจะมีความสามารถอีก ทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนั่นก็คือ Ascent Soul ก็คือการพัฒนา soul โดยวิธีการพัฒนา soul นั้นน่ะ มัน เน้นไปที่ตัวละครซ้ำ ส่วนใหญ่เราจะต้องเปิดตัวละครให้ได้ซ้ำบ้างแต่ไม่จำเป็นจะต้องแบบซ้ำเยอะอะไรขนาดนั้น รู้สึกว่าถ้าเผื่ออยากจะทำให้มัน max สุดๆเลยนะใช้ soul ทั้งหมด8ตัวซ้ำกันซึ่งมันก็ออกเยอะนะมันเยอะนะก็บอกว่ามันเยอะจริงๆแหละแต่เกมนี้เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมมันถึงเยอะแล้ว มันโอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะอันนี้ก็คือวิธีการอัพนะจาก rare ไปเป็น rare บวกจะต้องแบบอันนี้คือจำนวนตัว rare แต่ว่าตัวละครที่เราเปิดได้จริงๆเราจะได้ตัวระดับ epic มานะครับตัวระดับ epic ก็คือตัวระดับกรอบม่วงมาแล้ว พวกตัวเก่งๆอ่ะคือจะอยู่ในระดับ epic เพราะฉะนั้นวิธีการอัพตัวละครก็คือจะอัพจาก ม่วงไปเป็นม่วงดาวเขาจะเรียกเป็นม่วงบวก ก็ต้องใช้ม่วง2ตัว พอหลังจากนั้นเราจะใช้ ไอ้ตัวดาวเนี่ย Epic Plus อ่ะถ้าจะขึ้นไป Legendary ขอบทองอ่ะ ต้องใช้ม่วงดาว2ตัว Epic บวก2ตัวโดยเป็น Epic บวกอะไรก็ได้ส่วนใหญ่เขาก็เลยจะเอาตัวละครระดับ rare ที่เราไม่ค่อยได้เล่นกันอยู่แล้วไม่ค่อยได้ใช้งานเอามาอัพตัวละครเหล่านี้แต่พวก fairy พวกเผ่า fairy กับเผ่า demon น่ะต้องใช้ตัวละครซ้ำกันเท่านั้นซึ่งอันเนี้ยมันหายากมันเป็นตัวละครที่เก่งมากแต่มันหายากนะครับ ต่อมา ถ้าจะไป Legendary บวกเห็นปะถ้าจะไป Legendary บวกเราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัว Legendary แล้วก็ตัว Epic บวกนะครับ Epic บวกก็คือม่วงม่วงมีดาวแล้วมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้อันนี้เราก็จะมาดูได้เนาะก็จะขึ้น Eternal ยังไงนะครับขึ้น Eternal Plus ยังไง แล้วก็ไป Origin ยังไงสรุปแล้วเราจะใช้ตัวละครที่ซ้ำๆกันอยู่ประมาณแค่8ตัวถ้าจะขึ้น Origin นะ Origin คือระดับสูงที่สุดแล้วแต่ถ้าเผลอเราอยากจะให้มันเก่งขึ้นไปอีกมันจะมีการเขาเรียกว่า transition ก็คือ บวกไปอีกมันจะเอาตัวระดับ Origin น่ะไปเพิ่มดาวซึ่งดาวมันจะเพิ่มได้สูงสุดคือบวก5มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบวก5เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะเพิ่มดาวก็คือจะต้องใช้ตัว Epic บวกนะครับ อีก10ตัวก็คือพูดง่ายๆคือต้องใช้ตัวซ้ำอีก10ตัวถึงจะทำให้ transition มันเต็ม เนาะอันนี้ก็คือระบบเกมที่จะทำให้ง่ายแต่ว่าอ้าว โอ้แล้วอย่างนี้มันจะเก่งยังไงไอ้พวกเนี้ยมันจะทำให้สิ่งหนึ่งพอเราทำได้ก็คือมันจะปลดล็อกกำแพงเลเวล ปลดล็อกเลเวลนะครับ แล้วมันก็เหมือนเกม Idle ทุกเกมที่เราสามารถ เราสามารถลิงก์ตัวละครได้ ลิงก์เลเวลตัวละคร เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นจริงๆ เราปั้นตัวละครแค่ 5 ตัวพอ ที่เราแบบเอ้ยตัวนี้เราอวยว่ะเราขอเปิดแบบเปิดยับยับเลย เปิดจนแม่งขึ้น origin เลยหรืออะไรแบบเนี้ย นะครับ หรือไม่เราก็แบบเน้นอัพตัวละครตัวนั้น แล้วก็ให้มันปลดล็อก ซึ่ง การอัพเนี่ย Essence Soul อ่ะมันคือการปลดล็อกระดับเลเวล นะครับ มันก็จะมีบอกอยู่ว่าจะอยู่ที่ปลดล็อกที่ระดับที่เท่าไหร่ในตรงข้างใต้นี้เลยนะ Max Level จะบวกมาเป็นเท่านี้ Max Level เป็น 40 เป็น 160 เป็น 180 200 แล้วก็ Origin คือ 240 ก็คือถ้าเผื่อไปถึง Origin ได้ก็ 240 นะครับ Max ที่ 240 นะอ่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการเล่นของเราก็คือเราจะต้องแบบไปหามา 5 ตัวที่เราแบบจะทำจริง ๆ หรือยังไงก็ได้หรือแบบว่า เอ้ย ตัวนี้ได้มาซ้ำเอามาเปิดใช้งานก่อน เพื่อที่จะได้แบบปลดล็อกเลเวลออกมา แล้วก็จะได้แบบเอามาลิงก์ นะครับ เอามาลิงก์ ซึ่งไอ้ระบบลิงก์เนี่ยมันเปิดได้ตลอด ใช้เพชรใช้เงินแก้ไขได้ หรือไม่ก็สะสมไอ้ตัว Leaf of Life เนี่ย ปลดล็อกออกมาในอนาคตมันแจกเยอะมากแรก ๆ ไม่ต้องห่วง มันแจกยันแบบเปิดมาได้ 12 ตัวได้มั้งที่เหลือต้องเปิดเองอีกทีนึงนะครับ แล้วก็คราวนี้อันนี้ก็คือจากการจะทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้น แต่เกมนี้มันยังมีคอนเทนต์อื่นๆอีกนะครับ คอนเทนต์ที่ 2 ก็คือคอนเทนต์ใน Adventure ใน Adventure ก็คือเราจะมีการไต่หอ อันนี้ก็คือไต่หอแบบ Infinity ชั้น เราก็จะแบบค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ โดยการใส่ตัวละครที่เราคิดว่าเก่งที่สุดลงไปแล้วก็ลุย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 แล้วแต่ทีมที่เราจะทำนะครับ แล้วก็มันจะมีหอเผ่าด้วย ซึ่งวันอาทิตย์มันจะเปิดทุกประตูนะ อันนี้มันก็จะมีเวลาเปิดของมันอยู่นะครับ อันนี้เผ่า Beast ก็คือบังคับเลยว่าคุณลงได้แค่ Beast เท่านั้น คุณลงได้แค่ Beast เท่านั้น แล้วก็ทุกคนก็จะแบบโอ้พี่แล้วถ้าอย่างนี้ผมไม่ใช่สายเติม ผมจะหา Beast มาได้หรือเปล่าแบบครบ5ตัวแบบเนี้ย แล้วไม่รู้มันจะได้ครบทุกตัวหรือเปล่าเซริมก็ไม่ได้เติมสักบาทนะครับ เติมไป35 บาทอ่ะพูดเลยเติมไปแค่35 บาท เปิดได้ครบเกือบทุกตัวแล้วครับ ขาดแค่3ตัวเองตอนเนี้ย ขาดตัวละครแค่3ตัว คือตัวหายาก2ตัว แล้วก็ตัวธรรมดาตัวหนึ่งนะครับ เนี่ย ไม่ต้องห่วงเกมมันมีระบบนะครับ มันมีระบบที่ทำให้คุณได้ตัวละครมาง่ายมากๆอยู่แล้ว เนาะแล้วก็อันนี้ก็แล้วแต่เผ่าเนาะแล้วก็คอนเทนต์ Duel Gate คอนเทนต์ Duel Gate นั่นก็คือการ เอาหินอัพตัวละครนะครับคอนเทนต์ Level Gate ก็คือการหาหินอัพตัวละครเนาะเราจะหาจากที่นี่ได้ยิ่งเรามีทีมที่เก่งเราก็จะไปหาได้ระดับในระดับที่สูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เวลาเราเข้าไปปุ๊บมันจะแบ่งออกมาเป็น2ฝั่ง ฝั่งที่ดีกับฝั่งที่ไม่ดี เราจะต้องสู้ชนะให้ทั้ง2ฝั่ง และเราก็จะได้ของมานะครับ ก็คือจะได้ของตามนี้ เนาะ แล้วก็ dungeon มันก็จะมีแต่ dungeon อ่ะมันจะมีลูกเล่นของมันอยู่ มันจะมีอยู่ 2 ดันก็คือ Hall of Memory Hall of Memory มันจะรีทุกอาทิตย์ เล่นทุกอาทิตย์ เราจะได้ของดีมากๆ ของดีมากๆ ต้องบอกเลยนะว่าได้ของดีมาก นั่นก็คือตั๋วสุ่มกาชา รายอาทิตย์เราได้ตั๋วสุ่มกาชามาเพิ่ม เยอะมาก นะครับ สามารถเปิดได้อาทิตย์ละ 10 ครั้ง 10 ครั้งแน่ๆ 100%โดยที่ไม่ต้องใช้เพชรเลยเนาะแล้วก็Dimension of Labyrinth นะครับ ก็คืออันเนี้ยมันจะรีทุกๆ 2 วัน มันจะเป็นลุยเพื่อเก็บ Soul Memory นะครับ ลุยเพื่อเก็บ Soul Memory พวกนี้แล้วก็เก็บเพชรเก็บอะไรต่างๆ เนาะลุยไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คืออีเวนต์และสุดท้ายอีเวนต์ arena ก็คือไม่ต้องมีอะไรมากประจันหน้าสู้กับคนอื่นไปเลยนะครับ มันก็จะมีของรางวัลมอบให้ ซึ่งไอ้ของรางวัลเหล่านี้ เราจะได้แต้มมาเราไปสามารถใช้ใน shop ได้
어서 오 세요, 구원 장님.
เนาะใน shop มันก็คือแบบมี
오늘은
shop เงิน
이런 상 품이 있어 요.
มี shop จาก soul ก็คือการเปิดกาชาแล้วเกลือ คุณเปิดกาชาเกลือเรื่อยๆ คุณสามารถเอามาแลก soul memory ได้ soul memory ก็คือ สุ่มตัวละครเลย สุ่มตัวละครระดับ epic เลยก็คือระดับสีม่วงเลยนะครับ แล้วก็ Labyrinth ก็คือไอ้ด่านเมื่อกี้เราเล่นไปสะสมเราเอามาแลกตัวละครได้
한정 상 품에 관심 이 있으신 가요?
ซึ่งวันนี้เซริมก็คงจะได้แลกแอนเดนาธาตุแสง fairy ตัวแรกของ ID แล้ว เพราะว่าถ้าเผื่อเราเล่นเราก็จะได้ครบ60,000พอดีนะครับแล้วก็ town เดี๋ยวค่อยไประบบ town ต่อเนาะ
한정 상품 에 관심이 있으 신가요?
arena ก็คือเรามาแลกอายาเมะได้ก็คือเป็น soul ระดับ demon อันนี้ระดับ demon แล้วก็ artifact ค่อยว่ากัน
한정 상품 에 관심이 있으신가요?
แล้วก็เราตัวละครอย่างที่บอกอะตัวละครอะมันจะมีความสามารถของมันอยู่แล้วก็คือจะมี
그럴 줄 알았 어.
skill อันนี้คือ equip set ก็คืออุปกรณ์ต่างๆ เราจะไปหาได้ใน ด่านแต่ละด่านเนาะในแต่ละด่านที่พูดมาถึงเมื่อกี้นั่นแหละ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ artifact ของตัวละครอันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาไปเปิดกาชาหากัน นะครับ ระบบ town ระบบ town ก็คือ ระบบที่ ว่างๆก็เข้าไปเล่นก็คือการสร้างเมืองและส่งคนไปทำงานหาของให้เรานะครับนี่ก็ จริงๆระบบมันก็คือตอนแรกเราก็คือจะมีเมืองใหญ่ Pirate Land อย่างนี้เนาะเราก็คือจะพยายามซื้อของจาก town shop อะเก็บแต้มซื้อของ town shop มาแล้วก็
어서 오세요, 구 원장 님. 오 늘은 이 런 상 품이 있어 요.
ซื้อของมาเอาของมาลงตกแต่งเมืองอะไรอย่างนี้ตกแต่งเมืองเก็บเลเวลเมืองให้มันดีขึ้น เมืองก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็จะปลดล็อกสิ่งต่างๆ มากมายขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะมีระบบที่เรียกว่า ระบบ part-time job part-time job ก็คือเราจะส่ง
수고하셨습니 다.
เหล่า soul ของเราเนี่ยไปทำงานนะครับ เราก็จะส่งเหล่า soul ไปทำงาน ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับค่า stamina ของเหล่า soul
성실 한 노동 이 세 상을 빛나게 해요.
โอเคเนาะ แล้วก็จะมีระบบตรงที่จุด เมืองเนี่ยเมืองตรงกลางเนี่ยเราสามารถมานั่งคุยกับเหล่าโซต่างๆเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ได้แล้วการเพิ่มความสัมพันธ์มันก็จะทำให้เราได้ชุด costume สวยๆเท่ๆในอนาคตนะครับมันก็คือจะมีการแบบส่งของขวัญให้หรือไม่ก็พาไปเที่ยว เขาจะเรียกว่า go on outing เนี่ยก็คือพาออกไปเที่ยวเลยแต่ว่า วันหนึ่งมันจะส่งออกไปเที่ยวได้3ครั้งเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มีระบบไปเยี่ยมบ้านเพื่อนไปเยี่ยมบ้านเพื่อน แล้วก็ไป อันนี้ก็คือส่งโซมาพักผ่อนเพื่อเก็บค่า stamina เนาะ และระบบสุดท้ายที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ ทำไมถึงเล่นเกมนี้ ก็คือ
안녕. 어서 와.
กาชา เราจะพูดถึงระบบกาชากันหน่อยแล้วกันเนาะคือจริงๆแล้วทำไมถามว่าเกมนี้มันดู เกมมันไม่ดีขนาดนั้นเลยเหรอระบบกาชาจริงๆระบบกาชาเกมนี้มันทำออกมาโอเคในระดับหนึ่งก็คือถ้าเป็น rate pick up อะถ้าเป็น rate pick up ตัวละครแบบตอนนี้ก็จะมีวาเลน่ากับทาเลียใช่ไหมซึ่งเป็นตัวเก่งทั้ง2ตัวเลยตอนนี้ถ้าใครเล่นมานะแนะนำเปิดเลย <laughs> เปิดวาเลน่านะทาเลียหาได้จ่าย35บาทคุณได้ทาเลีย1ตัวฟรีๆแน่ๆนะครับไม่ฟรีดิจ่าย35บาท เนาะวิธีการเปิดก็คือเราก็กดกาชาไปเลยเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะเปิดไปทั้งหมดแค่80ครั้งคุณจะได้ตัวละคร ตัวนั้นเลยต่อให้แบบว่าในตู้คุณเปิดแล้วหลุด rate ไปยังไงก็ได้คุณเปิดครบ80ครั้ง คุณก็จะได้ตัวละครตัวนั้นเลยแต่ถ้าคุณใจป้ำมากเปิดไปถึง300ครั้งคุณจะได้ตัวละครมาทั้งหมด1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว4ตัว4ตัวละครคุณหาอีก4ตัวละครคือเปิด300ครั้งมันต้องหลุดวาเลน่ามาอีก4ตัวแน่ๆล่ะ คุณสามารถพาตัวละครตัวนั้นไปถึงระดับ origin ได้เลยครับก็คือระดับสูงสุดของ max ตัวละครแล้วอะนะครับแต่ว่าเซริมยังเก็บเอาไว้เปิดตัวละครตัวถัดไปเนาะอันนี้คือ ตู้ rate pick up แต่มันจะมีตู้ rate normal ซึ่ง หลายๆคนเลือกที่จะเปิดตู้ rate normal โดยไม่ใช้เพชร 2,100 เพชรต่อ 10 roll นะครับเขาจะใช้ตั๋วซึ่งตั๋วมันแจกเยอะมากจริงๆมันแจกเยอะมากนะแล้วเกมเนี้ยการันตีว่าทุกๆ30 ครั้ง คุณได้ตัว epic 1ตัวแน่ๆคุณได้ตัว epic 1ตัวแน่ๆ30 ครั้งได้ epic 1ตัว เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงว่าโอ้โหพี่ผมเปิดเป็น100ครั้งแล้วเกลือว่ะตู้เนี้ย ไม่มีนะ ไม่มีนะ30ครั้งคุณได้ epic แน่ๆนะครับแล้วก็มี กาชา type ก็คือเลือกเผ่าเลย แบบวันนี้ของเซริมเป็นเผ่า fairy ก็คือวันนี้ก็คืออัดเผ่า fairy ได้เลยเต็มที่ ไม่ต้องอะไรมาก ถ้าอยากได้เผ่า fairy เยอะๆก็เปิดเลย fairy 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 ก็จะได้ fairy มาอย่างเดียวไม่มีเผ่าอื่นปนแน่ๆนะครับมันก็จะเวียนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆต่อวันเนาะระบบ friendship ก็คือ เราอะสามารถส่งแต้มให้เพื่อนได้ เราสามารถส่งแต้มให้เพื่อนได้และเพื่อนก็ส่งแต้มให้เราได้และเราเวลาเราไปช่วยใน town อะเราไปช่วยในเมืองต่างๆเราสามารถได้แต้ม friendship กลับมานะครับ ไอ้ระบบเนี้ย เราใช้100 point ในการเปิดกาชา10 roll แล้ว epic ออกบ่อยมากเหมือนกับว่ามึงแจกอะแบบพูดเลยเหมือนแจกอะ เซริมเคยเปิด10 roll แล้วได้มา3ตัวจาก ไอเนี่ยครับจาก friendship summon อะ สุดท้ายก็ artifact ก็คืออุปกรณ์ที่จะทำให้ศัตรูทำให้เราเก่งขึ้นเนาะซึ่งมันใช้600เพชรในการเปิด5ใบแต่เกมเนี้ยมันสามารถ list ไว้ได้ว่าเฮ้ยผมชอบตัวละครตัวนี้ผมชอบตัวละครแคทเธอรีนเนี่ยผมขอหยิบ artifact ของแคทเธอรีนเนี่ยมาใช้งานก็หยิบมาเลยปึ้งเรียบร้อยส่วนอันนี้อาเดน่าหยิบมาเพราะว่าคิดว่าจะได้ในอนาคตก็เลยหยิบมาใช้นะครับก็คือเราสามารถ list ได้เลยว่าเราจะเอาสิ่งเนี้ย เราจะเอาของอันเนี้ยแล้วเปิดอะโอกาสออกไอ้พวกเนี้ยมันจะออกเยอะกว่า rate ตัวอื่นนะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกเรื่องระบบอื่นๆกันอีกทีนะครับจริงๆมันมี artifact ด้วยไอ้มันจะมี Zodiac ด้วยก็คือ วิธีการเพิ่ม buff ตัวละครทำยังไงให้มันเก่งขึ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยเราไปมันเป็นอีก content หนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันอีกทีในภายภาคหน้าเนาะ แล้วก็ love story อย่างที่บอกว่า ตัวละครแต่ละตัวสามารถผูกความสัมพันธ์ได้เราก็จะได้นี่ชุด costume หรืออะไรพวกนี้มานะครับในอนาคต ระบบหลักๆของเกมมันก็จะมีประมาณนี้ มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้แหละระบบ Artifact ครับ อัพ Artifact เดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีว่า ในอนาคตมันจะเป็นยังไงและเกมนี้มันก็จะมี quest แหละ quest คือเรื่องปกติอยู่แล้วมันจะมี quest รายวัน quest รายวันกับ quest รายอาทิตย์ซึ่ง ขยันเล่นนะต่อขยันเล่นอ่ะเราจะได้ตั๋วสุ่มอ่ะ ตั๋วสุ่ม วันละใบ10 วัน 10 วันคุณได้10 ใบ ขยันเล่นนะ10 วันแค่เข้ามาทำ quest งี่เง่างี่เง่า งี่เง่าจริง มันงี่เง่ามันไม่ยากเลยเว้ยไม่จำเป็นต้องไปลุยด่าน ไม่จำเป็นจะต้อง up level ตัวละคร แค่ทำตามเนี้ยให้ได้ นิดเดียวคุณก็ได้แล้ว ตั๋ว1ใบนะครับ แล้วก็ยังไม่รวมถึงรายอาทิตย์นะ รายอาทิตย์ก็จะมีตั๋ว มันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า ไอ soul memory ให้เนาะแล้วก็มีตั๋วให้ตอนสุดท้าย3ตั๋ว แล้วก็มี gem ให้อีก300ก็คือเดือนหนึ่งคุณก็จะได้3 4 3 4 12ก็คือ1,200ยังไม่รวมที่จะได้จาก quest รายวันอีกวันละ50 quest รายวันจะได้อีกวันละ50 5 35 5 35เนาะก็คือ1,500กับ1,200ก็คือเท่าไหร่ละ2,700คุณเปิดได้1กาละ1ได้10 roll ในเดือนหนึ่งอันนี้พูดถึงแค่เดือนเดียวนะพูดถึงเดือนเดียวยังไม่รวมไปว่าได้รับจากที่อื่นนะซึ่งมันมี main quest อีกที่มันแจกอีกเยอะแยะเลยอันนี้คือ อันนี้แค่พูดเฉยๆว่าในกรณีที่แบบว่า คุณแค่ขยันเล่นทุกวันทุกวันทุกวันเป็นระยะเวลา1เดือนคุณเปิดได้10คุณเปิดได้ประมาณ20ครั้งหรือเปิดได้การันตีหนึ่งอ่ะเปิดได้ประมาณแบบคุณได้ตัวละครแน่ๆ คุณได้ตัวละคร epic แน่ๆ1ตัว นะครับแน่ๆ1ตัว มันไม่ได้เปิดได้นั่นหรอกมันไม่ได้เปิดได้ แค่10ครั้งหรอกมันเปิดได้มากกว่านั้นอันนี้คือเปิด10ครั้งในกรณีที่เราใช้เพชรเปิดนะครับแต่ว่าถ้าเนี่ยสะสมเพชรมาเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้เติมสักบาทนะมีอยู่ 32,000เนี่ยคือจากการเล่นเท่านั้นเลยนะครับ เติมไป35บาทเท่านั้นเองโอเคเนาะตอนนี้ก็ขอแนะนำเกม Eversoul ให้ทุกคนได้รู้จักกันก่อนละกันเกมนี้ ความสนุกของมันก็คือบางทีเราไม่ต้องเล่นเราปล่อย AFK เกมไปเลยแล้วมันก็จะได้ของมาแต่ว่าแรกๆที่เราจะต้องเล่นก็คือเราจำเป็นที่จะต้องลุยด่านไปให้ได้เยอะที่สุดก่อนเพื่อที่จะให้ของที่เราได้รับมาจาก AFK อ่ะมันสูงมันเยอะขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นเจาะลึกโซก่อนเดี๋ยวเจาะลึกโซก่อนว่าโซนี้ สมควรเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทีมนี้โซของทีมมนุษย์ควรเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ความสามารถของตัวละครตัวนี้ดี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 ตัวนี้ไม่ดีตัวนี้ยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาบอกกันอีกทีเราก็จะแบบเอาเป็น top three ไปเลยแล้วกันเนาะว่า top three ของเผ่านี้ top three ของเผ่านี้มันจะมีอยู่แค่4เผ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำอีก4คลิปอ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนจากไปสำหรับคนที่แบบสนใจเล่นแล้วกลัวคลิปโซมันจะออกมาไม่ทันเซริมจะบอกว่าตัวที่ควร reroll หาตั้งแต่แรกก่อนเพราะว่าเกมนี้เข้ามาเราเปิดกาชา แล้วเรา reroll หาตัวละครได้เลยแบบรีไปเรื่อยๆจนกว่าคุณจะได้ตัวที่คุณชอบ ซึ่ง ตัวที่ไม่ออกแน่ๆเลยคือไอ้2ตัวนี้นะครับตัวเทวดากับ demon ไม่ออกแน่ๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหวังมันว่าจะได้ตัวที่คุณ
안 녕. 나 찾았 어? 소녀를 찾으 셨사옵 니까?
ต้องหาเลยคือตัวนี้
어?
แคทเธอรีน
손수 건 빌려드릴게요.
นะครับเก่งมากใช้ได้ตั้งแต่ต้นเกมยันจบเกม อันนี้คือตัวแรกที่ควรหา เป็นตัว support heal ยืน tank ได้ heal แรงมาก ตัวนี้คือตัวละครที่สมควรหาแล้วตัวที่2ถ้าเผลอคุณไม่อยากไปจ่ายเงิน35บาทหรืออยากจะเปิดหาตัวละครตอนนี้ก็คือน้องทาเลียตัวนี้ก็แนะนำให้
부를 줄 알았 어.
reroll หาแต่ว่าแก้ปัญหาน้องทาเลียด้วยการจ่าย35บาทเติมเงินครั้งแรกของเกมคุณได้ทาเลียเลย1ตัวเพราะฉะนั้นก็คือแบบ เป็นลำดับท้ายๆเลยก็ได้นะครับ ส่วนตัวแท้งตัว damage ที่ดีๆตอนนี้ก็คือไนอานะครับไนอา
그 꽃 길 을 따 라가 면
เก่งมาก
마지막엔
แนะนำเหมือนกันเบื้องต้นแล้วก็ ตัวละครแท้งที่แนะนำก็คือ
오늘 아침 스케줄은
แคลร์นะครับ ไปได้ ทุกทีมไปได้ทุกที่ เก่งมากเป็นเผ่ามนุษย์ เผ่า beast ยังไม่มีตัวดีๆสักเท่าไหร่แต่ก็เดี๋ยวค่อยมาแนะนำว่ามันยังพอมีเผ่า beast เผ่า undead ตอนนี้มันยังพอมีตัวดีๆที่สามารถเอามาใช้ตะลุยด่านได้บ้างเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วแบบเนี่ยมิกะ
체리카?
กับซีฮาเนี่ย
프로 듀서님,
แจก เกมแจก
출근하셨군요.
นะครับเกมมันแจก คาร่าเกมแจก
우 와, 날씨
คุณได้มาฟรีๆเลย เพราะฉะนั้นตัวที่เราควรหาจากเผ่า beast นะคือไอล่าถ้าเผื่อคุณอยากเล่นเผ่า
나 불렀 어?
beast นะลองไปศึกษาดูส่วนเผ่า undead ตอนนี้ไม่ต้องไปพูดถึงใครเลยมี2ตัวที่แนะนำให้ไอ้3ตัวที่แนะนำให้หาเดี๋ยวเราค่อยเจาะลึกกันอีกทีก็คือเปต้า
불렀어?
แจ็คกาลีน
부르셨습니까?
และสุดท้ายก็คือตัวที่เพิ่งมา ตู้ rate up วาเลน่า
너
นะครับ
엄청 거슬 리.
นี่คือถ้าคุณอยาก reroll คือหาได้พวกนี้ reroll หาในตู้ได้เลย reroll หาในตู้ได้เลยไปเลือกได้เลยนะครับอันนี้ก็คือบอกไว้ก่อนเผื่อกรณีคลิป รวมโซของแต่ละอันมันออกมาไม่ทันโอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ ยังไงก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องเซริม Channel ด้วยนะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้เรามาแนะนำระบบเบื้องต้นก่อนเดี๋ยว เซริมจะพยายามลงคลิปย่อยแล้วก็รายละเอียดเบื้องลึกกันอีกทีหนึ่ง ส่วนตอนนี้ใครมีคำถามอะไรก็ฝากไปในคอมเมนต์ได้เลยนะครับจะมาอ่านทุกคำถามแล้วก็จะตอบทุกคำถามแน่ๆสำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วครับ